ลัดดารมย์ พุทธมณฑลสาย 1 บางแค สังคมส่วนตัวเพียง เก้าสิบหก หลัง บ้านเดี่ยวหรู สไตล์ Modern Western บนที่ดินขนาดใหญ่ร้อยตารางวาขึ้นไปทุกแปลง ภายใต้คอนเซปต์ Prime of Large Living ด้วยฟังก์ชันที่ถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ Elegant Living Room โอ อา ด้วยกระจกสูงโปร่งรอบด้าน เชื่อมต่อความสุขของทุกคนในครอบครัว Dining Room โดดเด่นและร่วมสมัย พร้อมชมบรรยากาศสวนส่วนตัว Grand Master Bedroom กว้างขวางเป็นสัดส่วน พร้อม Walk-in Closet ตอบโจทย์การใช้ชีวิต Luxurious Clubhouse หรูหรา โอ อา มีระดับ Co-working Space Fitness สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ พร้อมสวนส่วนกลางให้คุณสัมผัสธรรมชาติได้ทุกวัน Prime Location บนทำเลศักยภาพ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีภาษีเจริญ ใกล้ถนนเพชรเกษม ใกล้สาทร ใกล้ถนนราชพฤกษ์ ราคา สิบหกถึงยี่สิบห้า ล้านบาท จาก Quality House